ครับสวัสดีครับนะครับวันนี้วีนะครับลงพื้นที่มาเยี่ยมคุณพ่อเวทีนะครับที่ ตำบลหนองแปนนะครับ อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับวันนี้คุณพ่อเวทีเนี่ยยินดีนะครับที่จะแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับอาการที่นะครับคุณพ่อเนี่ย เจ็บปวดอยู่นะครับ รู้สึกว่าจะปวดตั้งแต่ช่วงสะโพกร้าวลงไปที่ขานะครับ ก็วันนี้นะครับลงพื้นที่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับก็ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีคุณพ่อนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผม อืม ให้คุณพ่อแนะนำตัวก่อนนะครับคุณพ่อชื่อ
พอเวที
พ่อเวที
เออคนไอเขาสวนกวางน้ำพองที่อื่นเสียนเวเสียเวตะกอนเขาถึงหูจักเบิดคนเขตเบิดนั่นน่ะ
อ๋อครับผม
ตำบลบางหวานตำบล ไอ้ น้ำพอง
ครับ
ดุงเมืองแอมน้องแปนสัตลา
แล้วคุณพ่อก่อนหน้านี้คุณพ่อมีอาการยังไงบ้างครับพ่อ
พอไปล้อมงัวไปล้อมไอ้นอกงัวเลี้ยงงัวเนี่ยที่ดินประมาณหกไร่
ครับผม
เออย่างไปไล่ขาง ล้อมเสียกล้อมเสียกล้อมลวดไปเลยนะ
ครับผม
อีกประมาณจักสี่ บ่เกินยี่สิบเมตร
ครับ
ปรากฏว่าล้มโลกหลังเลยล้มโลกเดียหลัง
หงายเลย
หงายเดียหลังเลยโทษเอาลูกไม่หับเอาอยู่เนี่ยอยู่มังคองงัวเนี่ยมาเจ็ดด้านนี่แหละ
อืม ครับผม
บานี่ก็ ย่ามเศร้าก็เลยไปหาหมอไปฉีดยาเนี่ยหมอไงล่ะหมอผอหมอโรงพยาบาลพยืนเนี่ยที่ว่าเก่งที่สุดละในเขตเนี่ย
ครับ
ไปฉีดยามากอะ พอตัวเล่า
ครับผม
กินยาเมื่อแล้วเตะอีก
ปวดขึ้นอีก
กลับไปอีกเออสามสัปดาห์
สามสัปดาห์
โทรเอาลูกเข้าบ้านมาว่าที่ไปโรงพยาบาลราชพฤกษ์ พอดีเลยเรียนเนี่ยติ๊กต็อกเนี่ยลูกหันเรียนให้ละ ตอนนั้นหมอปลากำลังดังกำลังคนวัดนั่นวัดนี้
อืมอืมครับผมกำลังเป็นกระแส
เออ ก็เลยเห็นหลวงพ่อหลายๆก็เอ้าเอาวัดใดอีกเนาะบัดนี้ก็เลยกดเบิ้ง
ครับ
กดเลยปรากฏว่าเห็นเพิ่นสัมภาษณ์หลวงพ่อ
อืม
แต่ก่อนผมเนี่ยพ่อเนี่ยสิบ่เสียเนี่ยมื้อนี้
ครับผม
พ่อนี่มั่นใจว่าจัดฉากร้อยเปอร์เซ็นต์ซุ้มขายยาขายหยังเนี่ย
อืม ครับผม
บาดนี้ก็เลยเห็นหลวงพ่อนั่นเว้า
เพราะว่าเรา อ๋อ
เว้าอยู่ในโทรศัพท์น่ะ
ครับ
เราว่าเรายางบ่ได้มาหลายเดือน บาดนี้เราว่าเรายางกลับไปมาได้เป็นโล ก็เลยถามลูกถามเต้า
ครับผม
พ่อเสียแล้วล่ะคันพระพูดว่าสะดอก
อ๋อครับ
สั่งให้พ่อซะว่าสะดอก
ก็ลองสั่งมาทานดูคุณพ่อสั่งสั่งไปกี่กล่องครับตอนนั้น
เออพ่อ สั่งไปสามกล่อง
อ
เออื
ม
ก็รออยู่สองมือก็ได้ยามากกันแล้วย่ำมือเช้ากินข้าวแล้วก็เลยกิน
ครับ
เออกินแล้วก็ บ่ออกไปเลี้ยงขั้วน้ำย่ายก็นอนเล่นอยู่นี่ละ
ครับ
รู้สึกว่าคือยังมันมือออกเนี่ยมองเขาจะเขาปวดเนี่ย
เหมือนเส้นมันคลายออกใช่ไหมครับพ่อ
เออ บาดนี้ตื่นเช้ามาเอาเอามือมาลูบสะโพกลูบได้บายได้ สะโพกเนี่ย
ไม่เจ็บเหมือนเดิม
บ่บ่เก็บแต่ว่าอาการมูนี่ยังเข่งยังตึงอยู่
อืมเพราะว่าเพิ่งเป็นวันแรกใช่ไหมครับ
เออกินท้องแรกอะ
อืมคุณพ่อเห็นผลตั้งแต่ซองแรกเลยใช่ไหม
ท้องแรกเลย
ทานก่อนเข้านอน
บ่ทานทานน้ำเช้า
ทุก อ๋อตอนเช้า
เออหลังอาหาร
อืม ถูกต้องครับพ่อหลังอาหารเช้า
เออ บาดนี้ เมื่อเมื่อเมื่อกินซองแรกนอนลาบเนี่ยนอนได้ประมาณเที่ยงคืน
ครับ
มีอาการขึ้นมาอีกเลยขึ้นนอนเปรคือเขา
อืม
บาดคืนที่สองมาล่อมึงอีกบาดนี้นอนนอนนอนพื้นราบสอดแจ้งได้เลยเท่าดูนี่เลย
อ๋อก็คือ
เดี๋ยวนี้นอนพื้นราบได้แล้ว
นอนพื้นได้ปกติเลย เหมือนที่เราเคยนอนมา
เออ เออ เออเหมือนกันที่ที่นอนมา
นะครับ อ๋อได้ครับคุณพ่อ
เออ แล้ววันนี้ก็ขึ้นขับรถไปไถดินได้แล้วสี่ยี่สิบกว่าไรแล้ว
อ๋อ รถไถจอดอยู่ตรงนี้เลย
เออ
นะครับ ทำสวน
เออไปไถรับจ้าง
นะครับ อ๋อ
ตะกี้บ่ได้บายโดนมึงให้หน้าของหยาเกิดหมดหมดอ่ะ
ครับ ก็คือเราปล่อยวางเลยตอนนั้น
เออพ่อได้กินยาตัวนี้
เราไปไม่ได้อืม
ไป แกมันไปขายเพิ่นหลายสวนเหรอ
แล้วคุณพ่อทานต่อเนื่องไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันแล้วก็ดีขึ้นตามลำดับเลยใช่ไหมครับพ่อ
อืม ดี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 ขึ้นตามลำดับเลย
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ถ้าแม่นสมมติว่าย้ายบ่หามไว้นี่ไปแล้วอ้อมโค้งแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs>
<laughs> แต่เดี๋ยวนี้ก็สิติดผ่านไปซักร่องกับเพื่อนได้แล้วจากนี้แล้ว
อ๋อ นะครับ
<laughs> เออ
ก็ยินดีด้วยครับคุณพ่อดีใจด้วย
เออ ยืนยันนะบ่บ่มีการจัดฉาก
อืม อันนี้ก็
บาดนี้พอเวทีเนี่ยเห็นตะกอนนี่เห็นเพิ่นไปสัมภาษณ์ขายยาขายหวานนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าจัดฉาก
อืม ครับคือเรามั่นใจ
เดี๋ยวนี้ พอเวทีเนี่ย
เปลี่ยนทัศนคติละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่มีการจัดฉากแล้วก็บ่มีการเซิร์ชมาบ่มีการจ้างมา
อ๋อ ถ้ามีคะแนนให้ดีบุญเนี่ย
เออ
ให้คุณพ่อเวทีให้กี่คะแนนครับพ่อ
ให้หาดาว
ห้าดาวเลย
สำหรับเออ
สุดยอดมากเลย
หาดาวเลย
นะครับ
บ่เคยเสียยาในมือนี้จักเสีย
อืม
สิกินได้ยาหมอมาตลอดถ้าหมอได้บ่ได้ตรวจหมอใหญ่โรงพยาบาลขอนแก่นศูนย์ใหญ่นี่พอเป็นลูกน้องนายมันบ่ตะวันน่ะ
ครับ
คนที่ส่งไปหาตาผอเลย
อืม
คนที่โทรหากันแล้วก็ติตรวจเช็คแบบใส่เครื่องของมาตรฐานตรวจให้เลยเพราะเป็นลูกน้องนายเนาะ
ครับผม ก็คือเราเห็นคลิปโฆษณาแล้วเราก็เลยมั่นใจใช่ไหมครับ
เออ พอเห็นหลวงพ่อเนี่ยเบ้าเนี่ยเท่านั้นแหละจะคอยเสียตะกี้นี่โอ้
อืม
มาโฆษณามีแต่โอ้จัดฉากไอ้เจ้าจะเสีย
ว่าอืมมันไม่หายหรอกใช่ไหม
เออ เออมันจะพันจ้างกันกันเฮ็ดจัดฉากเอง
ครับผม
เออเบื้องชอบเว้ากับหูยักษ์ต้นโดดดาวเว้าผู้เฒ่าเว้าเองสิได้พอ
<laughs> คุณพ่อเนี่ยนะครับ ทานแล้วเห็นผลเนี่ย มีการบอกต่อแนะนำเพื่อนบ้านยังไงไหมครับพ่อ
บาดนี้บอกเบิดเดี๋ยวนี้โทรไปฮอดบอกฮอด
ญาติพี่น้อง
เย่พี่น้องยุคเขาทุกวงบ่
อ๋อ ที่อยู่ใน
เออ ซุ่มเพิ่นนั่นทักมันกระเท่ายาง
ขอนแก่น อ๋อ
เออ เพราะยาเหล้ากันเคยเอาไปเพิ่นกินเนี่ยนะ
<laughs> ยาลาว
เดี๋ยวนี้สมมติว่ามันเอาออกสิแต่เห็นพอยังไม่ที่เว้าเนี่ยเสียกันบัดทีบรถเพราะว่าคนผู้นี้บ่เสียคนมาไง
แล้วคุณพ่อเวทีทานตัวไหนอยู่ครับพ่อ
เออ
เป็น เป็นตัวตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ เนี่ย
ตัวผงชงดื่มเนี่ยอืม
เนี่ย ของตากินได้เจ็ดซองดีมาแต่ซองที่แรกอืม
อ๋อ รู้สึกว่าเบาว่าโล่งขึ้นเลย
ที่แรกพอเคยออกตกใจเลยเห็นหาซองปื๊ด นึกว่ามันกล้องหนึ่งที่เป็นรอยซ่องพัดนั่นนั่นซ่องบุนี้ <laughs> เคยออกตกใจเลย
อ๋อ
โอ้โทษนี่แต่ดอกบัดกินลงไปแล้วอ้าว
เปลี่ยน
มันบ่แพงสำหรับ การเจ็บการเป็น
ถูกต้องครับพ่อ
เออ
คุณพ่อเห็นบอกว่าไปฉีดยามา
ฉีดยาฉีดยาเข็มละพันกว่า
เข็ม เข็มเข็มหนึ่งก็ตก
มาสามเข็มแล้ว
อ๋อเข็มสามสัปดาห์ไปฉีดครั้งหนึ่ง
เออบ่ธรรมดาละไข่เข็ม
อ๋อสัปดาห์ละเข็มเลย
เออ
ต่อเนื่องเลยสามสัปดาห์สามเข็ม
ต่อเนื่องเออ อืมบ่ดีขึ้น
เข็มละพัน
อืม
เงียบ
บ่ดีขึ้นดีแล้วตอนกิน
อืม ก็จะ
พ่อมาได้พ่อยางได้
พอทุเลาสักพักหนึ่ง
อืม พ่อที่เบิดอาการพายาก็เอาอีกคือก็คือคือคือแถลงเนี่ย
อืม
เจ็บหลายปวดหลาย ออกห้อน
แต่ตอนนี้ก็บอกเลยว่า
โอ้ยอยากให้ผู้ใดเจ็บทนอยู่จะไปทรมานเงินเงินพันเนี่ยเงินสองสามพันเนี่ย
ออก
บ่แพงอีหลีบาทเนี่ย
ครับ
มือพอมาที่แรกเพราะว่าโอ้ยพอจนที่กินบ่ลงไปว่าแพงแห้ง
อาการอาการแบบเนี้ยถ้าใครไม่เป็นกับตัวเองไม่รู้
เออ บ่รู้อยากให้เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวให้กินเบิ่ง
ถ้าใครเป็น
อยากส่งบุญส่งกุศลไปหาผู้เฒ่ารุ่นเดียวกันคือคนหนุ่มนี่กิน
ครับ
สิได้ไปมาคล่องไปวัดไปผ้าได้คล่องนะเป็นถือว่าไปเห็นเวียกเห็นงานบ่ได้ก็ได้เป็นบ่
ครับ
แต่ว่าพ่อเนี่ยโอ้ยขึ้นรถไถได้แล้วประมาณเจ็ดซองเนี่ย
บางคนลูกค้าบางคนเนี่ยนะครับที่คุยกับวีเนี่ยบางคนก็บอกว่าขอให้พ่อช่วยเหลือตัวเองได้
เออ
มันไม่ปวดมากไปกว่านี้ก็พอ
ที่แรกก็ว่าจังซั่นล่ะเอาให้ข่อยได้ย่างเป็นเลี้ยงงัวน้ำเจ้าน้ำร้อนนี่ก็ได้ย้ายซะดอกข่อยสิบ่บายอีกจักเที่ยก็ได้รถไถไปนะ
เออ
พอสัญญากับลูกสิบ่ขึ้นรถไถอีก
ครับทิ้งกุญแจเลย
พอมีแห้งแล้วเพิ่นมากูมันนี่เด้เนี่ยสวนเลยไงนะ
อ๋อ
พ่อใหญ่เจ้าไข่ไปบ่นะเจ้าแก่มันไปขายได้บ่แต่ว่าสบาย
อืม
เลย
แล้วอาการของคุณพ่อเนี่ยพ่อปวดตั้งแต่ช่วงสะโพก
เนี่ยถ้าช่วงเนี่ยสะโพกลงไปเนี่ย ขัดแต่ว่าขัดยืนขึ้นมันจะตามขึ้นมาฮอดเอวขัดเขายืนน่ะ
ตึงลงมาที่ขา ข้างเดียวใช่ไหมครับพ่อเป็นข้างเดียว
ข้างเดียว เป็นข้างเดียว
แต่ทำให้เราแบบใจเสียเลย
โอ้ย ตายซะดีกว่า ตอนนั้นน่ะเออ
ตั้งแต่ ตั้งแต่ช่วงเอว
แม้แตาบายก็บ่ได้ อาบน้ำก็ลูบบ่ได้
อืม
เก็บพอทางนอกวันเถอะ
อืม คือใคร
คือนี่คือบ่มีหยังเกิดขึ้นเนี่ย
ใครอย่ามาแตะว่างั้นเถอะ
โอ้ ยแก่สูงแห้งก็บ่ได้เจ็บไหล
เข้าห้องน้ำ
นอนลงสินอนลงสินี่เออขึ้นก็มองเนี่ยคือตะแหลงเนี่ย
ครับ
แต่ว่าย่ายเรารู้รู้ใจพอคนผู้นี้บ่เป็นคนใจอ่อนแอ
ครับ
คนสู้เออคำว่าเก็บอีหลีนี่
ถ้ามันไม่เจ็บจริงๆเรา เราจะไม่พูดเลย
บ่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 
<laughs> นะครับ ก็ดีใจกับคุณพ่อด้วยเพราะว่านะครับเพราะเราเราทานแล้วเนี่ยเราเห็นผลนะครับแล้วเรากลับมาทำงานได้อีกเนี่ยยิ่งเป็น
อืม นั่นละโอ้
ยิ่งมีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นเลย
ย แต่มันดีย่ายเราสวง สั่งให้ข่อยนั่นบ่ใหญ่บัดนะ
ครับ
เออมันต้องได้กินดีท็อกซ์สักคนจะกินได้เลยบอกเราอ่างที่
อืมพอทานดีท็อกก่อนล้างลำไส้ใช่ไหมครับพอล้างลำไส้เสร็จแล้วก็ค่อยชงดีบูนทานตอนเช้าหลังอาหารเนาะ
เออ เออ เออเออ
นะครับ
โอ้ดีดีเป็นแต่ได้บุญกุศลหลวงพ่อองค์เนี่ย ได้บุญหลายจนว่าไหวหาเราเนาะ โอ้ยแต่มันบ่เห็นหลวงพ่อนี่ผู้ขาบ่ได้กินยาหลวงปู่เอ้ยว่าแต่ดอก พอบ่พอบ่คนเสียคนมาไง
อืม
พอเว้าเลยว่ากล้าเว้าเต็มปากว่าจัดฉาก
ครับ แน่
ทุบขายยานี่โอ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์จัดฉากแต่ดอก บ้านนี้พ่อนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอบ่เป็นหมอปูหมอปูจะคอยมันจัดฉากกันเนาะอันนี้พยาเวทีบ่มีการจัดฉาก
เจอกับตัวเองเลยเจอกับตัวเองเลยก็นะครับเดี๋ยวผมจะนะครับจะขอให้คุณพ่อนะครับเวทีลองชงดื่มนะครับว่าคุณพ่อเนี่ยได้ชงจริงๆหรือเปล่าได้ทานจริงๆไหมลองดูนะครับพ่อเดี๋ยวขออนุญาตแกะแกะก่อนฮะ
รับประกันเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เออ อืม
เดี๋ยวแกะให้ก่อน
เขากินซ้ำกันก็ได้อยู่ดิ
ได้ครับพ่อทานได้เลย
เออ
นะครับ ตัวผลิตภัณฑ์นะครับคุณพ่อเนี่ยชื่อชัดเจนเลยดีบูเน่
อืมนี่แล้วไปหมอเบิ่งหมออ่านเบิ่งแล้วเว้ย
ดีบูเน่สอง อันนี้คุณพ่อ
กินได้ทุกพ่อมีแต่วิตามินพะนะ
นะครับตัวคุณพ่อเวทีเองเนี่ยนะครับแกยังไม่มั่นใจแกนำผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยนะครับเข้าไปให้คุณหมอ
อืม อืมงอมันจ้า
นะครับ แล้วก็ตรวจนะครับคุณหมอฟันธงเลยว่าไม่มีสารตกค้างไม่มีสารเซลลอยด์นะครับอันนี้บำรุงกระดูกของแท้เลย
เออ แล้วเอาไปให้อันยังก่อเขาพวกขายยาเขาเอิ้นยังก่อ
นะครับ
ซุปจัดยา
เภสัช
เออเภสัชเอาไปเภสัชเบิ่งน้ำพ่อมเด่น
อืมเภสัชก็ตรวจสอบแล้ว
ว่าหมอกับเภสัชที่เว้าคือกันบ่นะ
เหมือนกัน
พ่อที่ทดสอบปันนั่นเนี่ย พอเป็นคนบ่ย่านหมอพร้อม
แสดงว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ตัวจริงเลย
ว้าย ได้ว่าบ่ย่านหยังพวกหมอเฮ็ดบ่ดีเจ้าจัดการเลยจังซี่
อืม
เลยเป็นคนบ่ย่านคนมาแต่อยู่นำนาย
อืมครับผม
เออ
เดี๋ยวถ้ายังไง เดี๋ยวขอให้คุณพ่อนะครับ ลองชงแกะเลยครับพ่อ
หมอเว้าคือกันล่ะกับเภสัชอ่ะ
อืม
มันบ่มีผลกระทบข้างเคียงอิหยังดอกพะนะมันเป็นวิตามินบำรุงกระดูกพะท่านว่า
ใช่ครับผม สะดวกตอนไหนก็ได้พ่อตอนเช้าถ้าลืมนะครับตอนเที่ยงทานได้เลย
โอ้ว่าแต่มือละซอง
อ่าวันละวันละหนึ่งซองนะครับหรือถ้าใครมีอาการมากๆเนี่ยคุณพ่อทานได้เลยนะเช้าแล้วก็เย็น นะครับสองซอง แต่ปกติแล้วก็หนึ่งซองต่อหนึ่งวันเนี่ยกำลังดี
อืม
นะครับ
กำลังเขาหน่อยเขากินหลายซองบ่ได้ดอก
อืม อันนี้นะครับในหนึ่งกล่องเนาะ อันนี้เทคุณมาเทออกมาเนี่ยวันแรกตกใจเลยใช่ไหมพ่อ
โอ้ยตกใจเลยนึกว่ามันที่ห้าสิบซองร้อยซองคือตา
นะครับ
ของญี่ปุ่นส่งมานะ
<laughs> เนี่ย หนึ่งกล่องนะครับมีทั้งหมดห้าซองเนาะอยู่กับคุณพ่อ๊
เอะมันเงินสองร้อยนี่ซื้อ
เวที
กับขอยครอบครัวกินได้เป็นอาทิตย์ผู้ได้แม่นบ่ซั่น
ใช่ครับพ่อ
เออสำหรับผู้บ่มีเงินน่ะจังเฮาอ่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวผง
เออ
สีออกจะเหลือง
บัดกินลงไปแล้วห่วยมันบ่แพง คันว่าเจ้าของไปได้มาได้แล้วมันบ่แพง
ๆอืม
แต่ตะกี้ยัง
อ่า น้ำครึ่งแก้วนะพ่อเนาะ
อืม ว่าถ้าข่อยไปได้มาได้ข่อยก็เอาดอกว่าสะดอกว่าถ้าไปได้งองแงงน้ำงัวเนี่ยใกล้ๆเนี่ย เพราะว่าลูกบ่เอางานเอาอยู่แบกน้ำแล้วสองสามปีมาแล้ว
ครับผม
เห็นมาคักแล้วเขาเลยให้พักให้เลี้ยงงัว
อืม
หาแล้วอันนี้ก็แต่งเขามีวัตถุอย่างแล้ว
น้ำครึ่งแก้วนะพ่อเนาะ
เออ
คนให้ละลายแล้วก็ทานนะครับตอนนี้คุณพ่อเวทีนะครับดื่มล้ว นะครับ หมดแก้วเลย
กินง่ายกินแซ่บ
นะครับ วันละ
คล้ายๆก็เขากินเกลือแร่นี่แหละ
วันละหนึ่งซองรสชาติออกประมาณเกลือแร่
อืม ประมาณเกลือแร่
นะครับบางคนก็บอกว่ารสอ่อนกว่าเกลือแร่ซะด้วยซ้ำไป
อ่อนกว่าอยู่
นะครับ
อืม
แล้วจะออก
ที่ที่ออกคล้ายๆนั่นแหละแต่มันมีหวานจังน้อยที่เป็นเป็นคือเกลือแร่เลย
ละมุนละมุน อืม
อันนี้มันธรรมดาเพราะว่าแซ่บๆเนี่ย
ถ้าคนที่ทานถ้าคนที่ทานยาน้ำยากๆเนี่ยคุณพ่อลองบอกกับท่านผู้ชมหน่อยครับว่าใครที่บางคนเนี่ยกลัวมากเลยไม่ไม่เอาเลยยาน้ำชงดื่มไม่เอาเลยนะครับลองบอกกับท่านผู้ชมหน่อยครับว่า
อืม อันนี้แซ่บแซ่บกินง่ายกินง่ายก็กินน้ำเปล่า มันมีรสชาติก็น้ำเปล่า <laughs> คล้ายๆก็ให้กับเขาบ่ใส่ผงชูรสนี่ล่ะ
อืม ครับ ทานง่าย ไม่มี
กับใส่ผงชูรสเนี่ย
ไม่มีกลิ่นเฟื่อนฝาดขมใดๆเลย
บ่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  บ่มีกินเตี๋ยดังบ่มีกินหยังกินลงไป โอ้เสียดายเงินเด้กินลงไปคำแรกอะ
<laughs>
มันเป็นจังซี่ซะมาแซ่บแท้
เออ
บัดย่ามมื้อเช้ามื้อที่สองมามันบ่แพงสำหรับเงิน กองละพันเนี่ย
อืมพูดแล้วขนลุกเลยนะพ่อเนาะ
บ่แพงบ่แพงอืม
ดีใจดีใจด้วยครับดีใจด้วย
ดีใจหลาย เออ ไหวหาหลวงปู่นั่นซุมื้อ
นะครับ อืม
คันมันหูจักซื้อเราหูจักเบอร์โทรเราสิโทรหาหลวงปู่บ่เดียวเด้อ
เป็นหลวงตายาวครับคุณพ่อหลวงตายาวท่านอยู่จังหวัด
ที่ พอได้ยินว่าเดี๋ยวนี้อาตมาย่างได้ไปกลับเป็นโลพะนะห้วย
ลพบุรี
ข่อยย่างเอาตั้งแต่ซ้ำไปหนีไปหาสากินน้ำงัวเนี่ยซอยเจ้าข่อยก็เอาดอกเท่ากับตัวดอก
ก็ดีใจแล้วใช่ไหม
ก็ดีใจแล้ว
<laughs> แต่ตอนนี้เดินรอบ
บ่คิดว่าสิกลับมาขี่รถไถได้ซ้ำ
อืม